นี่แหละจ้ามาเบิ่งอัน
หาเงินใส่หนี้ค่าเลขจักบาทกันนะ
รถ อันนี้มีแต่ เอฟ ซี ของ รถ พุ่มพวง รถพุ่มพวงมานี่พากัน
สั่นเนาะว่ามันสิบ่ออกน้ำใจไก่
อันนี้เป็น เอฟ ซี รถพุ่มพวงทั้งนั้นเด่น จ้า มามามาชม มาชมมีทุกอย่าง จ้ามีทุกอย่างจ้า โอ้ยบักเขือ เขือเทศหน่อย เขือเทศใหญ่ เขือเทศหน่อยบักเขือเทศใหญ่บักพริกมีแต่เป็นกระสอบกระสอบเลยพี่น้อง บักนาวยี่สิบบาท แล้วก็ บ่จ้า
เราอันนี้มาถุงไง
ถุงใหญ่เนาะ บักเขือเทศ
นั่งซื้อมาในตู้ก็งงแม่กินก็บ่ทัน คนต้องเจ๊ๆหน่อยใช้ตำหมูฮงนะ
แม่นแซ่บเด้นี่ใส่ตำบักหุ่ง เป็นตาสนใจหยังพริกได้หยังได้บักหุ่ง อาสิเบิ่งเห็ด
ผู้การนี้เมื่อยสิแม่
โอ้ยเห็ด
เฮ้ย
มันก็บ่งามปานใดเนาะ
จำนี่ก็ว่าเมื่อย มันทันสมัยกักเนาะ
บักถั่ว
พี่ขนมทุ่มนึงแล้วสิ
ถั่วเป็นยังไงนี่ถั่วนี่
เอาแล้วผู้เป็นบอกมายืนไปใกล้กล้องเนาะ
<laughs>
เขากล้องน้ำเพิ่น
คือยังคนไหน
ใช่แต่พ่อค้าโจ๊กออกมา
นี่บักฮุงเอาอยู่บ่ ไอ้สองกล่องเลยผมครับ
พ่อค้าก็อยากถ่ายคลิปคือกันเพราะว่าลูกค้าเพิ่นหลายเพิ่นอยากโชว์ว่าเพิ่นขายดีนั่นแหล้ว เด้เนาะถั่วมันอยากเหี่ยวเนาะพี่น้อง อันนี้คืออะไรอ๋อผักหวานตัวนี้ ผักหวาน
ถ้าไม่เอาเขามาส่ง ไอ้เนี่ย
เออ
มาถือเอาแบบนี้เส้นเปย์ใจ อยากได้เส้นน้อยไม่เส้นก๋วยจั๊บเส้นน้อยบ่จ้า เดี๋ยวเอาเส้นก๋วยจั๊บก่อนป้า เมื่อคืนว่าได้กิน
เอาไปแกงใส่อัน
เนื้อเศร้าบาท เอาใส่หยังมาวันนี้
แล้วอะไรดีเนาะ อันนี้บรอกโคลี
ใส่
ม่วง
ไว้ไอ้ตรงว่าป้า
อันนี้มะม่วงน้ำดอกไม้ แล้วก็ ส้ม มะขามขามหวาน เอาบ่
นี่เป็นแนวขายเนาะ
จ้ามีแต่แนวขายอันนี้
เป็นแนวขาย
จ้าโอ้ จังซี่ล่ะจ้าวิถีของยูทูบเบอร์จ้า เห็นหยังก็ถ่ายไป
เอา
อืม
อย่างวะ
ขายดีดีพี่น้อง เบิ่งลูกค้าเพิ่น ขอแต่ว่ามาลังมาซื้อ วิถีอีสานพี่น้อง
เยอะอย่าไปเอานั่น แข็ง หาเนี่ยมันไปพอกินง่ายๆเนี่ย